tao của nhà cho tàu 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 ฟาเดิเกียวะอะเนี่ยขอเราไ่ต้องฟ้าียน

I'm not sure that Hindu is going to it. a

My my home, are you alone ตะกินกองนาโอ้ยหัวท่านเจ้าโอ้ยเอ๊นาธานะนั่งหรอเด็กนั่งหรอไม่ช้าโอ้ยตายกําห้องเด็ก

ับใจโอ้ย้อ้นสีน้เอ้ปาโอ้ยเชยวเทาปู่โอ้ยตาวับใจโอ้ย้ na <speaking in Spanish> <speaking in Spanish> <speaking in Spanish> เฮ้เฮ้ป่าวต้องกินโลเลเอาหนาโอ้ยเจียวอาพิมเลอโอ้ยเฮ้เฮ้น้าขางอมาเราดีเงียบนะเฮ้เจ้ามือ And 罗涛耶，哦耶，丢耶丢罗走。哎哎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  chúa à ô già kẻ tu na nóm chúa tu mía nhất tai hậu tai biệt 잠자고 잠자기 เลวงจะพาโอ้ยงูยังน้อยาปาปาดูมีูยกปาเากินมาดานช้ำกูปาขยน้าก็ไปด้วยกันดิโยชมินด้เนี่ย

Trên <tiens> đây là giám nơi là 104 giám chế Chân Khai, để 104 Giám phát tăng lắng Giám phát tăng lắng Giám Lai có เลวันไม่ต่อเจนเชมนินแม่นั่นเจนในปัน,นวมานน